อ่ะเดียขับรถมอไซค์มาส่งแกอีกแล้วเหรอ
พี่เดีย ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วพี่ เราซื้อรถมือสองสักคันไหมพี่
รีบไปเถอะเดี๋ยวฝนตกมาจะไม่มีลูกค้าเอานะ
ทำไมพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้
ไว้เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
ค่ะพี่เดีย ขับรถดีๆนะคะ
ครับผม
อ่ะเดียขับรถมอไซค์มาส่งแกอีกแล้วเหรอ
ใช่ ก็เมื่อวานมอไซค์ฉันเสีย พี่เดียเลยขับรถมาส่ง
เหรอ แล้วทำไมแกไม่ออกรถยนต์เลยล่ะ แกดูนี่สิ วันเนี้ยฉันเอารถยนต์มาเลยนะ
โห จริงสิ แกออกรถใหม่เลยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะพอดีพี่ชายฉันเปลี่ยนรถใหม่ฉันก็เลยได้รถพี่ชายมาขับต่อนะ
ดีเลยแก ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนอยู่พอดี มีรถขับจะได้ไม่เปียกฝน ไปทำงานกันเถอะ
อืม เออ ตอนเย็นเนี้ยให้ฉันไปส่งแกไหม
ไม่เป็นไรหรอกแก เดี๋ยวเย็นนี้พี่เดียเขาจะมารับ
อืมโอเค
พี่เดีย
มีอะไรหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วพี่ เราซื้อรถมือสองสักคันไหมพี่
ทำไม อยู่ๆถึงอยากได้รถล่ะ
ก็วันนี้ แคทเขาขับรถมาทำงาน ไมค์ก็เลย
ไม่ ถ้ามันจำเป็นจริงๆพี่ก็ผ่อนให้ได้นะ แต่ เราสองคนเคยสัญญาอะไรกันไว้ไม่ลืมแล้วเหรอ
พี่เดียดูสิ มาอยากได้บ้านแบบนี้จังเลย
อืมไว้เราเก็บเงินซื้อไปเรือนหอกันนะ
พี่พูดแล้วนะ พี่ต้องทำให้ได้นะ
ครับแต่ไม้ต้องช่วยพี่ประหยัดเงินด้วยนะ
อืม จำได้สิพี่ ไม้จะลืมได้ไงล่ะ
เราต้องทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ให้ได้ โอเคไหม
โอเคค่ะพี่
ไป เดี๋ยวพี่ต้มมาม่าให้กิน
ผัดเอาได้ไหมอ่ะ
ได้สิ ฝีมือพี่อร่อยอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะพี่เดีย
มาขอบคุณอะไรกันล่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปขับวินต่อก่อนนะ
ตอนเย็นมารับไม้ด้วยนะคะ
ครับผม งั้นเดี๋ยวตอนเย็นๆเจอกันนะ
ค่ะพี่ พี่รีบไปขับวินต่อเถอะค่ะ
อ้าวแคท ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ใช่ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย โอ้โห นี่แกยังขับรถคันเดิมอยู่เหรอเดีย ฉันว่าแกคงเปลี่ยนได้แล้วนะ นี่มันคันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนี่
อืม เดี๋ยวเก็บเงินได้จะรีบซื้อมอไซค์ใหม่เลย
ดูฉันสิ ขับรถมาแอร์เย็นสบายมากเลยนะ เออ ช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าฝนแล้ว ระวังจะเปียกโดยไม่รู้ตัวเอานะ
เอ่อ แคท ฉันว่าเรารีบไปเข้างานเถอะ สายแล้วนะ พี่เดีย พี่ก็รีบไปขับวินต่อเถอะ ตอนเย็นเจอกันนะคะ
ครับ
ใช่ รีบไปเถอะ เดี๋ยวฝนตกมาจะไม่มีลูกค้าเอานะ
แคท ทำไมพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้ เราสามคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน ทำไมแกไม่ให้กำลังใจกันเลย พูดจาแบบนี้ไม่น่าฟังเลยนะ
ให้กำลังใจงั้นเหรอ เดียเขาไม่ใช่แฟนฉันนะ ทำไมฉันต้องให้กำลังใจเขาด้วยอ่ะ อ๋อ ลืมไป พวกเธอสองคนเป็นแฟนกันนี่นา ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันเยอะล่ะ
พอเถอะแคท ไม่ งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
ค่ะพี่
อ๋อ รีบไปเถอะค่ะ แล้วตอนเย็นอ่ะอย่าลืมซื้อเสื้อกันฝนด้วยนะ ถ้าฝนตกขึ้นมามันจะเปียกเอานะ
คุยอะไรกันเนี่ย เสียงดังกันเชียว
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะหัวหน้า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มีแต่มอไซค์คันเก่าๆอะค่ะ
หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะ เธอเองก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องพูดจาดูถูกกันด้วย คนเป็นเพื่อนกัน ยิ่งต้องให้กำลังใจกันสิ ไม่ใช่เอาแต่ว่าคนอื่น จริงๆแล้ว เขาอาจจะมีเงินมากกว่าในบัญชีของเธอก็ได้นะ แต่เขาไม่ใช่คนขี้อวดเหมือนเธอไง มีรถขับหน่อยทำมาเป็นอวด ผมขอถามหน่อย คุณผ่อนหมดหรือยัง จบตั้งปริญญา แต่พูดจาเหมือนคนไม่มีการศึกษา
พอเถอะครับ แคท ที่ผมยังไม่ได้ซื้อรถ ก็เพราะว่าผมไม่ได้มีครอบครัวที่คอยสนับสนุนเหมือนกับคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมก็เป็นคนหามาเอง รถที่ผมใช้ตั้งแต่สมัยเรียน ผมก็เป็นคนเก็บเงิน ซื้อมันมาด้วยตัวเอง ไม่ได้ขอเงินจากใคร ไม่เหมือนกับคุณ ที่มีครอบครัวคอย support อยู่ตลอดเวลา ถ้าวันไหน คุณทำงานเก็บเงินและซื้อมันด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องขอเงินจากใคร คุณจะภูมิใจในสิ่งที่คุณมี แต่ถ้าทุกวันนี้ คุณยังแบมือขอเงินจากครอบครัวของคุณอยู่ คุณก็อย่าเที่ยวไปดูถูกคนอื่น
ใช่ จำไว้ รีบไปทำงานได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
ขับรถดีๆนะคะ
จ้ะ